สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็อีกเช่นเดิมค่ะมาพบกับอาจารย์แอดตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่8มิถุนายนพ.ศ. 2563 นะคะเมื่อท่านได้เปิดคลิปเข้ามาชมอาจารย์นะคะก็จะมาพบกับดาวเด่น6ดวงซึ่งได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันของเรานะคะท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะและทุกท่านสามารถมาเรียนกันได้นะคะเรียนฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายท่านใดที่อยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแล้วก็เกี่ยวกับศาสตร์ทักษะเกี่ยวกับโหราศาสตร์โดยตรงนะคะก็โทรสอบถามกันมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็เส้นทางในการเดินทางมาที่สถาบันตักศิลาของเราก็โทรมาสอบถามหรือจองที่นั่งกันได้เนาะก็ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์จะเปิดคลาสสอนฟรีกันเลยนะคะแล้ววันนี้ เรามาเริ่มกันที่ดาวเด่นกันเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาดาวดวงแรกค่ะอยู่ที่ดาว9นะคะหรือดาวพระเกตค่ะอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์ก็อยู่ณวางลูกที่9มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาว7ค่ะดาว7หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว2นะคะดาว2หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และ โทษทีค่ะอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่9มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะและดาวเด่นตัวที่4ประจำวันนี้คือดาว1ดาว1หรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่8มีดาว1หรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นตัวที่5ประจำวันนี้ดาว0ค่ะดาว0หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์ก็อยู่นวางลูกที่7มีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะและดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว8ค่ะดาว8หรือดาวราหูนะคะอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่2มีดาว3หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางค่ะและอาจารย์แอก็จะคัดเหลือที่อาจารย์แอชอบ4ตัวเน้นๆนะคะดวงแรกค่ะคือ0ค่ะ2นะคะ9ค่ะ02 98นะคะ9กับ6เลขเดียวกันเสมอที่อาจารย์แอ้บอกท่านสามารถจับคู่2หรือจับคู่3ในจากราศีนี้ได้เลยบางท่านนะคะชอบ3ตัวก็นำไป3ตัวแตกได้นะคะแล้วก็บางท่านก็ชอบวินเอาไปจับคู่วินได้แล้วก็วันนี้เด่นตัวเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบและรักนะคะชอบ8ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเราใช้สติในการนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะเราไม่ต้องงมงายเนาะจริงๆแล้ว1บาทมันก็ทำให้เรา มีค่ากับข้าวได้ในแต่ละวันนะคะ เลขของอาจารย์สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ของอาจารย์แอ้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถแอดไลน์กันมาได้ที่ @โหราพารวย88แล้วแจ้งทีมงานว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ แล้วเราเจอกันในกลุ่มไลน์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ ทุกคอมเมนต์ที่อยู่ใต้ YouTube แล้วก็กำลังใจดีๆที่ส่งส่วนตัวมาให้อาจารย์แอ้นะคะ อาจารย์แอ้ขอมอบพลังบวกเหล่านี้กลับไปให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ ความเฮงความปังสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ยิ้มให้ตัวเองมีความสุขกับตัวเอง เยอะๆเราเรื่องอย่างอื่นเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าทุกอย่างอย่างที่บอกมันอยู่ที่ตัวเราเลย ถ้าเรามีความสุขทุกอย่างมันก็จะแฮปปี้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอลาไปกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ